พี่น้อง มื้อนี้มีสาระจักหน่อยเด้อครับ มื้อนี้มีสาระเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ที่ดูแล มาเบิ่งคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่เด้อพี่น้อง เป็นรถเข้ามาใหม่ แอร์บ่ค่อยเย็นปานใด ลมบ่ค่อยออก พี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่เป็นสาระเลย เป็นความรู้เลยเด้อพี่น้อง เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมว่าน่าจะไอ้นี่ ตัวนี้ก็คือมันจะมีกรองแอร์เด้อพี่น้อง ข้างในมันจะเป็นไส้กรองแอร์ ถ้าแอร์ตัน ลมบ่ค่อยออก แอร์บ่ค่อยเย็นนะครับ เอามาเบิ่งคันนี้นะครับ ว่าสิเป็นลักษณะใดนะครับ มันจะมีไส้กรอง เฮาดึงออกมาเบิ่งนะครับ เบิ่งพี่น้องสภาพนะครับ นี่คือคนส่วนใหญ่สิมองข้ามนะครับ สิบ่เปลี่ยนบ่หยังนะครับ แต่วันนี้เบิ่ง คิดเบิ่งว่าฝุ่นขนาดนี้นะครับ เฮาสูดเข้าไปนำรถเนี่ย แต่ละคันเนี่ย มันสิสกปรกส่ำใดนะครับ เนี่ย ธรรมดาเฮาต้องใช้แค่ประมาณแค่ 3-4 เดือนก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ผมสิเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ลมก็แฮง แอร์ก็เย็นเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าแอร์ตันแล้วก็ไปแล้ว มีแต่ว่าแอร์บ่เย็น แอร์ตันต้องล้างตู้นะครับ เบิ่งตัวนี้เลยครับ เป็นหลัก เอานะครับ พี่น้องใช้วีโก้หรือรุ่นใดๆก็ตามนะครับ มันสิมีทุกคันนะครับ มันสิมีทุกคัน แกะออกมาเบิ่งนะพี่น้อง แกะออกมาเบิ่งแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แอร์สิได้เย็น เฮาเข้าอยู่ในรถเฮาก็สิบ่มีเชื้อโรคมีหยังนะครับ เอาฝากไว้นำพี่น้อง สำหรับกรองอากาศ หมั่นดูแล 3-4 เดือนเปลี่ยนใหม่นะครับ เอา